La Jolla.
La Jolla. Hello everyone สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาไปเที่ยว La Jolla Sandiego กันค่ะ La Jolla Cove หรือ La Jolla Beach ขอบอกว่าที่ชายหาดแห่งนี้สวยงามเหลือเกินค่ะ ที่เห็นตามภาพยังไม่เท่าของจริงนะคะ ได้มาสัมผัสของจริงแล้วฟินมากเลยค่ะ La Jolla Cove อยู่ในเมือง Sandiego ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ Sandiego เป็นเมืองที่ใหญ่มากค่ะ น่าจะเป็นอันดับ2ของแคลิฟอร์เนีย มีชายหาดที่สวยงามค่ะ เป็นชายหาดที่เป็นส่วนเว้าเข้ามาของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ก็คือสิงโตทะเลค่ะ แล้วก็มีแมวน้ำค่ะ ซีลค่ะ น่ารักมากๆ ธรรมชาติสวยงามแบบเวอร์วังอลังการมากค่ะ เหมือนกับเราฝันไปอะค่ะ พอมานั่งมองภาพอะ ก็ต้องมาจับมือตัวเองว่า เอ๊ะ เราฝันไปหรือว่าเราได้ไปมาจริงๆ ตอนแรกที่ลูกชวนมาเที่ยวก็สองจิตสองใจค่ะ เพราะไม่แน่ใจว่า Sandiego มันดีอย่างไร แต่พอมาถึงแล้วบอกแหมถ้าปฏิเสธลูกนี่เสียดายแย่เลยนะคะ
Oh yeah.
A lot of bird. A lot of bird. Oh my God. Beautiful. Oh my gosh. So beautiful. อยากจะบอกว่าอากาศมันดีมาก ธรรมชาติมันสวยงาม มันสดชื่นค่ะ มัน refresh มาก ๆ เลยค่ะ ขอ what?
La Jolla.
La Jolla. ต้องขอบคุณลูกเขยนะคะ โจเซฟกับลูกสาว ลูกกิฟพาแม่เที่ยว ถ้าไม่มีลูกก็คงไม่ได้มาแบบนี้แน่เลยค่ะ So beautiful day and beautiful day.
Having controlled fires to kind of
ที่นี่เขาอนุญาตให้ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ โอ้โหเห็นแล้วแบบทึ่งมากเลยค่ะน้ำไม่อุ่นนะคะ น้ำก็เย็นแต่ว่าก็มีคนไปว่ายน้ำโต้คลื่นกันเยอะเลยค่ะ เราก็นั่งดูเพลินเลยนะคะ เหมือนกับได้ดูภาพยนตร์
That was really bizarre. The snorkeling. Yep. I'm pretty sure the only thing to do is 500.
นี่เราได้แค่นั่งมองนะคะ เรายังมีความสุขเลยค่ะ แล้วคิดดูสิคะคนเหล่านั้นที่เขารักการว่ายน้ำอะค่ะ เขาจะมีความสุขแค่ไหนคะที่ได้มาสัมผัสกับของจริงๆ ตื่นตากับนกน่ารักค่ะที่ชายทะเลแห่งนี้ เขามีบ้านหรือรังของเขาเองเป็นส่วนตัวนะคะ Oh yes, they have their own house.
Those are ants nests they're definitely laying eggs there they're prepping to. It looks more like prep like some of them are still building the
What kind of bird? นกเหล่านี้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ คุณคิตตี้เป็นคนชอบนกอยู่แล้ว แต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่านกอะไรค่ะ คือเขาจะอยู่ประจำรังของเขาค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมน่ารักน่ารักให้เราได้ชมกันอย่างอิ่มเต็มเลยค่ะ ก็คิดไม่เวอร์นะคะ เหมือนสวรรค์บนดินจริง ๆ ด้วยค่ะ
I got your mom.
Oh wow. It's really pretty. I think it's a sea lion.
Sea lion, yeah.
I think so.
ที่ชอบมากคือสิงโตทะเลค่ะ สิงโตทะเลที่นี่คือเขาอนุรักษ์ค่ะ มีเยอะมากๆเลย แล้วเขาก็มีกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มของสิงโตด้วยกันเนี่ยนะคะ น่ารักน่ารักมาก แล้วก็เขาอนุญาตให้เราเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปแบบใกล้ๆกับสิงโตเลยนะคะ แต่ลูกก็เตือนค่ะว่าคุณแม่ต้องระวังนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายเราได้ค่ะ แต่คุณคิตตี้ก็แบบใช้ความว่องไวค่ะ เข้าไปถ่ายแล้วก็รีบออกมาเลยค่ะ ถ้าใครมีลูกเล็กๆนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ เขาเข้าไปถ่ายรูปกับสิงโตใกล้ชิดนะคะ บางครั้งเรายังแอบกลัวเลย เพราะเขาเข้าไปชิดจนถึงจมูกสิงโตเลยนะคะ <laughs> ยังมีสิ่งสวยๆ งามๆ น่าสนใจอีกมากมายนะคะ ใน La Jolla Beach แห่งนี้ ซึ่งจะได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมในวิดีโอต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขนะคะ และพบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ